สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีชาวไร่ชาวนา วันนี้ก็มาไร่มานาครับมาซ่อมข้าวนะครับผมนี่ครับจอบซ่อมข้าวเมื่อกี้ก็ ซ่อมไปได้ระยะ น่าจะประมาณสามสิบเมตรนะครับ ใช้เวลาน่าจะประมาณ สิบ สิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับนี่ครับใช้ตัวนี้นะครับตัวช่วยนะครับ ก็ข้าวตรงไหนที่มันทีๆนะครับพ่อแม่พี่น้องข้าวตรงไหนทีๆเราก็ใช้จอบตัวนี้นะครับ ขุดตักมาแล้วก็ไปวางตรงพื้นที่ตรงไหนที่ไม่มีข้าวงอกนะครับ พอประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ ข้าวมันจะเริ่มตั้งตัวนะครับมันจะตั้งตัวตรงมันจะแทงรากตอนแรกมันอาจจะเอียงอาจจะล้มอาจจะอะไรหลักการเหมือนเอ่อข้าวนาโยนนั่นเองนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่ครับอันนี้คือ จอบที่อุ๊ชิตับใช้นะครับผมนี่ครับผมอ่านี่ครับไอ้ก็ทำขายนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับ ก็มันดียังไงครับมันดีสำหรับชาวไร่ชาวนามากนะครับคือ ใช้แล้ว หนึ่งเร็วถ้าเราถอนแล้วมาปักดำแบบวิธีโบราณน่ะ มันจะช้าด้วยปวดหลังด้วย มีโอกาสเป็นกระดูกทับเส้นด้วยเพราะว่าเราก้มๆเงยๆซ้ำๆซ้ำๆมันทำให้กล้ามเนื้อและกระดูกทำงานนะทำงานซ้ำๆซ้ำๆเรียกว่าทำงานหนักนะครับผมแล้วก็ทำให้ กล้ามเนื้ออักเสบปวดหลัง อ่าแล้วนานๆเข้าก็จะส่งผลให้อ่าเป็นโรคกระดูกทับเส้นนั่นเองตัวนี้ช่วยท่านได้นะครับผมแค่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท นะครับประหยัดไหม ประหยัดมากๆครับถ้าคุณเข้าโรงพยาบาลคุณเป็นกระดูกทับเส้นคุณปวดเมื่อยเมื่อยล้าคุณหมดเยอะกว่านั้นอีกนะครับผมนะครับเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่ายาเสียทั้งค่าหมอ เสียทั้งทรัพย์นะครับผมเยอะแยะมากมายแค่คุณมีตัวนี้นะครับเจ้าไร่ชาวนานะครับผมอยากแนะนำเพราะว่าปีที่แล้วผมทดลองมาแล้วนะครับซึ่งปีที่แล้ว ช่วงนี้ที่ผมกำลังทดลองผมไม่ คือ ยังไม่ไม่อยากเปิดเผยข้อมูลผมอยากรู้ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ก็คือผลลัพธ์มันดีมากๆนะครับข้าวมันจะสวย กว่าข้าวที่เราหว่านนะครับสวยกว่าจริงๆครับเพราะว่าพอมันตั้งตัวได้ปุ๊บ มันจะแตกกอนะครับผมมันจะแตกกอลำต้นใหญ่ลำต้นสวยแล้วก็รวงข้าวจะยาวกว่า ข้าวที่เราหว่านทั่วไปนะครับผมนี่ครับตัวนี้นะครับ ช่วยท่านได้นะครับอุ๊ชิตับนะครับผมทำมานะครับมี ตัวนี้เป็นรูนะครับรูเวลาเราเสียบไม้เข้าไปครับถ้าด้ามรูหลวมเราสามารถที่จะตอกตะปูนะครับยึดเข้าไปได้นะครับผม ส่วนนี้เหล็กด้านในนะครับมันจะมีเหล็กนี่อุ๊ชิตับ เชื่อมไปถึงด้านในเชื่อมถึงด้านบนนะครับผมเหล็กมันจะยื่นไปถึงด้านบนนะครับแข็งแรงแน่นอนนะครับ ส่วนระยะ ของฟันนี่ครับขึ้นอยู่ แต่ละพื้นที่นะครับผมว่า บางคนนาดินทรายก็อาจจะ ใช้ทีหรืออาจจะใช้ห่างนาดินเหนียวอาจจะใช้ทีใช้ห่างก็ปรับได้นะครับตัวนี้สามารถปรับได้ครับบีบนะครับผม บีบได้นะครับบีบดัดได้นะครับดัดเอานะครับผมแม่พี่น้อง นะครับผม คืออยากให้พ่อแม่พี่น้องใช้ตัวนี้นะครับเซฟร่างกายเราไว้นะครับผมอย่าก้มๆเงยๆทำนา เหมือนสมัยโบราณนะครับเหนื่อยด้วยปวดหลังด้วยแล้วก็มีโอกาสเป็นกระดูกทับเส้นนะครับผมนี่ของอุ๊ชิตับ ทำใช้เมื่อกี้ก็ทำไปแล้วได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนี่แหละครับแป๊บเดียวนะครับไม่ถึง ไม่ถึงยี่สิบนาทีน่าจะสิบห้านาทีนะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็พักเหนื่อยก่อนเดี๋ยวจะลุยต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวจะสาธิตเนาะเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะไปสาธิตอ่ะเดี๋ยวยกกล้องไปสาธิตให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูเลยว่า วิธีการใช้ใช้ยังไงนะครับผมอ่ะนี่เดี๋ยวผมจะไปสาธิตให้ดูเด้อพี่พี่น้องนะครับก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับคืออยากให้ชาวไร่ชาวนาเรานะครับเปลี่ยนพฤติกรรมการ ซ่อมแซมข้าวจากก้มๆเงยๆมาใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ถูกหลักอนามัยแทนนะครับอ่ะเดี๋ยวอุ๊ชิตับไปตั้งกล้องเด้อผมแม่พี่น้องนี่ครับ นี่สมมุติว่านี่นะครับผมเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูครับ นี่ครับผมอ่าเดี๋ยวดูกล้องหน้าครับพี่น้อง นี่ ข้าวนะครับเวลาเราหว่านนะครับ มันก็จะมีช่วง ที่ข้าวมันไม่ขึ้นนะครับผม มีช่วงที่ข้าวมันไม่ขึ้นเราก็ต้องมา ซ่อมแซมนะครับผมเราต้องมาซ่อมแซมนะครับเดี๋ยว อุ๊ชิตับจะสาธิตให้ดูนะครับด้วยนี่ครับจอบ ซ่อมข้าวนะครับอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมในร่องกลางนี่มันจะมีต้นข้าวทีๆนะครับเราก็ตักมาวางในตรงที่ ไม่มีต้นข้าวนั่นเองนะครับผมอ่าพี่น้องดูเด้อนะครับผม โอ้ มีต้นกก ต้นกกก็ถอนทิ้งไปเลยครับผม อ่า นี่ครับวิธี การนะครับนี่ครับ ก็ตักในส่วนที่ ตรงไหนทีๆแล้วก็วางไปเลยครับพี่น้องนี่ครับ อ่า นี่ครับ ตอนแรกมันอาจจะสเปะสปะนะครับ เดี๋ยวพอระยะหนึ่ง ข้าวมันก็จะตั้งตัวนะครับผมเดี๋ยวเขาจะแทงราก อของเขาเองนะครับ ไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่า ข้าวเราจะนอนไม่สวยเดี๋ยวมันจะ ดีดตัวของมันมาเองครับแทงรากแล้วก็แล้วก็ ต้นข้าวจะสวยมากครับนี่ครับวิธีการเด้อพี่น้องนี่นะครับ วางไปเลยพี่น้องนี่ครับ ง่ายๆครับผมนะครับผม อยากให้ทุกคนหันมา ทำนาแบบ ถูกหลักอนามัยถูกสุขอนามัยนะครับผม ช่วย ยืด อายุเราด้วยนะครับ นี่ครับ ตักไปเลยพี่น้องนี่ ใส่ไปเลยครับผม ใส่มาแล้วก็นี่นะครับ บึ๊บนี่พี่น้อง ง่ายไหมครับนี่ครับ เลือกตรงไหนทีทีครับเลือกมาเลยพี่น้อง ตักมาตรงไหนทีทีก็ นี่ครับ อ่าเห็นไหมง่ายนิดเดียวครับแป๊บเดียวจะได้แล้วหนึ่งเม็ด นะครับผม อืม อืม นะครับเป็นตัวช่วย ชาวไร่ชาวนาทำไร่ทำนานะครับ คือ เราลดการก้มเงยในการปักดำในการซ่อมข้าวนะครับ นี่ครับ อ้าวพี่น้อง นี่ครับ ง่ายไหมครับนี่ครับง่ายมากเลยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับ จะมาดูผลงานว่าหลังจากเรา ซ่อมแซมข้าวไปแล้วข้าวมันจะยืน เรียกว่าตั้งตัวแบบไหนเดี๋ยวอุ๊ชิตับจะพามาดูเด้อพี่น้องอันนี้ก็ สาธิตวิธีการใช้นะครับผม นี่ครับ ตักไปเลยพี่น้องนะครับนั่นแหละ <coughs> ง่ายด้วยไม่ปวดหลังด้วย เซฟร่างกายเราด้วยนะครับ นี่ครับ หมอก็จะได้มีเวลาพักมากขึ้น <laughs> คือไม่มีเวลาพักมากขึ้นก็คือเราไม่ต้อง ไปหาหมอบ่อยนั่นเองนะครับ <laughs> นี่ครับ ต่อไปชาวไร่ชาวนาเราก็ จะสบายขึ้นนะครับการทำนาเราต้องหาวิธีการนะครับหาวิธีการมา ประยุกต์ใช้นะครับด้วยเทคโนโลยีต่างๆนานานะครับเพื่อทำให้ เราทำไร่ทำนาสะดวกสบายขึ้นแล้วก็ถูกหลักอนามัยขึ้นนะครับผม ส่วนนาของอุ๊ชิตับนี้เป็นนาอินทรีย์นะครับผมทำ ทำเป็นนาอินทรีย์ครับคือเราไม่ใช้สารเคมีนะครับผม อ่านี่ผักบุ้งยังตักมาได้เลยครับท่านผู้ชมนะครับ บุ้งนะครับผม ผักบุ้งเขาจะมีเง่านี่ครับเราสามารถตัก ขึ้นมาได้เลยถ้ามีน้ำแบบนี้ครับ ใช้นี่เกี่ยวผักบุ้งขึ้นมาเลยครับพี่น้อง โอ้ง่ายมากเลย อ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับท่านผู้ชม นี่ครับผม พอเราตักมาแล้วนี่ครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันครับหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวต้นข้าวจะตั้งตัวครับพอตั้งตัวเสร็จนะครับ มันก็เริ่มแทงรากแทง รากแล้วก็ แตกกอได้สวยงามมากนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะครับให้ชมไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับวิธีการ นะครับ นี่ครับตัวนี้สามารถดึงผักบุ้งก็ได้ครับผักบุ้งกลางนานะครับผม นี่ต้นกก นี่ครับ ก็ถามว่า ถ้าข้าวโตกว่านี้ สามารถซ่อมได้ไหมซ่อมได้ครับผมนะครับผม ขอให้เป็นขี้ตมแล้วก็เป็นโคลนแบบนี้นะครับผมนะครับมันจะตักง่าย ถ้าเป็น นาแห้ง นาที่ดินแห้งนะครับไม่สามารถที่จะซ่อมได้เพราะ เอ่อ มันไม่มีน้ำมาเลี้ยงต้นข้าวนั่นเองนะครับมันทำให้ ต้นข้าวนี้อาจจะเกิดการตายได้นะครับ นี่ครับเน้น ซ่อมในช่วงที่ เป็นขี้ตม ที่มีน้ำระดับประมาณ หนึ่งนิ้วนะครับผมนะครับ นี่ อ่าพี่น้อง นี่ครับชาวไร่ชาวนาเรา ไม่ปวดหลังแน่นอนครับถ้าเรามีเครื่องไม้เครื่องมือ แบบนี้ใช้นะครับผม ถ้าเราก้มๆเงยๆในการปักดำนะครับโอ้โหผมว่าพี่น้อง ปวดหลังมากนะครับผม เดี๋ยวอนาคตเสียสุขภาพอีกนะครับผม อาจจะเป็นโรค กระดูกสันหลังได้นะครับนี่ครับ นี่เรา มีนวัตกรรมใหม่มีตัวช่วยนะครับผม เครื่องไม้เครื่องมือ ในการทำไร่ทำนา เออพี่น้องนี่ครับผม ซ่อมง่ายรวดเร็วด้วยนะครับผม เราเลือกเอาตรงไหนที่มันทีๆครับก็ ตักมาวาง ตักมาใส่ ก็หลักการก็เหมือน นา โยนนะครับนี่ครับ นาโยนก็โยนไปมันก็จะ ต้นข้าวมันก็จะนอนนะครับผม พอสักระยะหนึ่งมันก็เริ่ม ข้าวเริ่มตั้งตัวมันก็ จะ แตกโกนะครับตัวนี้ก็เหมือนกัน การ นะครับง่ายนิดเดียวครับพี่น้องนะครับ ก็ใช้ดีอุ๊ชิตับอยากบอกต่อนะครับก็คือ อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะครับลดการ ก้มเงยในการปักดำนั่นเองนะครับผม อ่านี่ครับ ก็ อย่าเพิ่งไปซีเรียสกับมันครับตอนนี้ต้นข้าวมันกำลังล้มสเปะสปะนะครับผมรออีกหนึ่งอาทิตย์ นะครับหนึ่งอาทิตย์เดี๋ยว ข้าวมันจะ ตั้งตัวเด้อพี่น้องนะครับนี่ครับ นี่ก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วครับนะครับ ใช้เวลา เมื่อกี้น่าจะไม่เกิน สิบนาทีนะครับน่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับผม นะครับผมก็ ลดเอ่อ ลดการเมื่อยล้าในการทำงานในการปักดำไม่ต้องก้มไม่ต้องเงยนะครับทำให้ ชาวไร่ชาวนาเราปวดหลังนะครับอันนี้อุ๊ชิตับก็ มีโอกาสก็เลยมาสาธิตมาไลฟ์สดให้ดูผ่าน Facebook อุ๊ชิตับคิดนอกกรอบสู่ไอเดียนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับชาวไร่ชาวนานะครับผมทุกท่านนะครับ อ่าเรา ทำไร่ทำนาเราทำแบบ รักษาสุขภาพเรานะครับผมอย่าไป ทำแบบ ทำแล้วลำบากร่างกายเรานะครับผม สมัยก่อนนี้ต้องถอนนะครับผม สมัยก่อนนี้ต้องถอนเนาะพี่น้องถอนมาแล้วก็ปักดำเหนื่อยนะครับปวดหลังอีกนะครับ แล้วก็อายุมากขึ้นปุ๊บ หัวเข่าเสีย หลังเสียนะครับจะสังเกตพ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราเวลา อายุมากๆขึ้นนะจะเดินไม่จะไม่ตรงและจะเรียกว่าก้มๆอะไรเรียกว่าโก๊ะนะครับแต่บ้านผมเรียกว่าโก๊ะนะครับนี่ครับ ช่วยท่านได้นะครับราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผม save ร่างกายของท่านนะครับราคาแค่นี้ไม่แพงนะครับผมนี่ครับอ่านี่ครับ อ่าหนึ่งเล่มนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทไม่รวมส่งนะครับผม ใครสนใจก็ ทักหาอุ๊ชิตับได้นะครับแล้วถ้าร้านค้านะครับร้านค้าที่จะ สั่งไปขายต่อนะครับร้านค้าที่สั่งไปขายต่ออุ๊ชิตับมีโปรโมชั่นให้เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับอาจจะมีส่วนลดเพราะว่าถ้าเป็นร้านค้าเขาจะซื้อเป็นจำนวนเยอะเนาะนะครับผมอุ๊ชิตับก็จะให้อีกราคาหนึ่งถ้าชาวไร่ชาวนานะครับก็ให้อีกราคาหนึ่งแต่ rate อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทแค่นั้นเองนะครับไม่แพงนะครับผม save ร่างกายเรานะครับผมเราลดการ เลิกการทำนาแบบก้มๆเงยๆนะครับใช้แบบนี้แทนนะครับพ่อแม่พี่น้องร่างกายเราจะแข็งแรงแล้วก็เราก็เมื่อร่างกายเราแข็งแรงก็จะมีความสุขในการทำงานนั่นเองนะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวตับก็ขออนุญาต จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับครับใครสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้ครับใครสนใจก็โทรมาได้นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด แปด ศูนย์ หก ศูนย์ สอง สี่ นะครับผมหรือใครอยากมาดูวิธีการทำงานของจอบก็ไปดูในช่อง YouTube ของผมก็ได้ครับอุ๊ชิตับ แล้วก็พิมพ์ว่าอุ๊ชิตับ Channel นะครับภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะขึ้นพิมพ์ว่าอุ๊ชิตับก็ขึ้นแล้วนะครับอุ๊ชิตับ Channel นะครับผมอันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมสวัสดีครับผม